สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องแต่บ่ได้ไปไกลแล้วพี่น้องครับเนี่ย สิพาพี่น้องมา อัปเดตครับสวนทุเรียนของตำบลบ้านดอนบ้านหนองคานะครับของ วันศุกร์ฟาร์มนะครับแต่ว่า เราก็มาไทยของเราปีละเที่ยอยู่ดอกครับพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้มาอัปเดตครับ แต่ว่าตามที่เบิ่งด้วยสายตาของเราก็ตายไปหลายแต่ว่าก็ยังอยู่ครับต้นงามก็งามคือเก่า ก็สิเน้นเป็นการชมบรรยากาศรอบๆสวนเนาะครับว่าแต่ละปีเพิ่นเป็นจังใดแน่ นี่ครับห้อยตออันต้นทุเรียนเก่าอ่ะพี่น้อง มันตายหลายอยู่แล้วว่าพี่น้องแต่ว่าผมชายเดียวเด้อครับเจ้าของเราอยู่พูนอยู่ทางเข้าว่ะ มาเบิ่งสวน วันศุกร์ฟาร์มนี่ครับเบิ่งเอา ทั้งคิงแค่แก่หัวเราก็จะปลูกเป็น กอไผ่ห่วงนะครับแล้วก็ มาฟื้นฟูไม้แล้วมาปลูกทุเรียนได้พี่น้องแล้วปลูกส้มโอ ภายในปีเดียวต้นส้มโอก็งามงามครับนี่ ตั้งตาหลายอีหลีครับภายในปีเดียวเนี่ย แต่ว่าที่ดินเราอาจสิเหมาะสมสำหรับปลูกส้มโอก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับต้นทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็รอดอยู่ครับนี่ แต่ที่เดียวเบิ้งก็ยัง10 กว่าต้นหมดละครับเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ้งครับ ปีนี้เราเฮ็ดให้แป้นแป้นนี่ครับเราได้เคียงจักรมา ได้เคียงตัดหญ้ามาครับแบบนั่งขับเราทำงานสะดวกสบาย แต่หมากส้มโอในปีที่แล้วต้นน้อยๆหนึ่งพี่น้องปีนี้ใหญ่ไว้แท้ครับนี่ แค่ว่าพันเอียงเราบูพี่น้องผลครับต้นทุเรียนต้นหนึ่ง ต้นนึงก็ถือว่ารอดอยู่ ต้นนี้ก็รอดครับนี่พี่น้อง ต้นนี้มันอยู่โนนๆอาจสิรอดเนาะ พี่ครับมาเบื้องต้นที่งามที่สุดครับนี่ พี่น้องมาเบื้องครับว่า นี่ก็เป็นสายระบบน้ำเราด้วยครับนี่ เน้นเว้าผู้เดียวเน้นชมด้วยครับมือนี้ครับนี่ ส้มโอ นี่ แล้วปลูกไม้นี่ที่แปลงในที่ทุเรียนเราตายเราก็สิปลูกเป็นส้มโอครับ ปลูกได้ปีเดียวแม่พี่น้องยังมางามแท่หนิง ผมมาปีที่แล้วเรายังเพิ่งปลูกเลย นี่ครับเป็นทุเรียนต้นที่งามที่สุดในสวนเรา คือมันมีต้นอื่นงามอยู่วูพุ่งน้องผมทั้งปุ่นเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้ง นี่ครับเป็น ทุเรียนอายุ3 ปีกว่าๆของเราล่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็รอดอยู่ครับ เราปลูกหลายอยู่ครับแต่ว่าปีที่แล้วฝนดีหลายน้ำท่วมของเรา นี่ครับต้นนั่นก็ยังครับนี่ ยังต้นใหญ่เติบแล้วครับนี่ เราจะพาไปชมไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับทั้งพี่ก็ยังอยู่ครับตามที่เราเห็นหลายต้นอยู่ เป็นทุเรียนพื้นราบโคงเขตที่เราปลูกที่ได้ต้นใหญ่ที่สุดเลยครับตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับ แต่เพิ่นบอกมาผมก็สิไปน้ำหายพ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆ ให้พี่น้องท่านผู้ชมผมได้เบิ่ง นี่ครับต้นนี้ก็ยังครับนี่ แต่ว่ามันบ่ทันเป็นดอกเด้อครับเราบ่ทันได้เห็นเป็นดอก หมากส้มโอนี่เราปลูกนี่งามเบิดแล้วครับพวก เป็นหมากส้มโอทั้งแถวเลย แต่ว่าร่องกลางเราก็สิจงไว้แล้วจะสิปลูกต้นอย่างพี่น้องนี่จังเสร็จแล้วปลูกแล้วเนี่ย อันนี้ก็ผมบ่รู้เด้ครับว่าต้นนี้หยัง <laughs> เอาครับมาเบิ่งเพีย แถวนี้ก็ยังเบิดเด้พี่น้อง เป็นมะขามเทศก็มีครับบัดนี้ โอ้ยมะขามเทศปีเดียวแม่พี่น้องนี่ยังมางามแท้ นี่ครับต้นทุเรียนแถวนี้ยังสามต้น แถวนี้เราที่ปลูกมะขามเทศทั้งเบิดตลอดแนวเลยครับนี่พวก ปีที่แล้วมันทันมีบ่พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปเก่าผม สิเข้าไปไล่เบิ่งคือกันแล้วครับมันยังบ่ ปีที่แล้วผมว่าเราบ่ทันได้ปลูกเด้ครับมะขามเทศเนี่ย เบิ่งมาปีนี้ด้วยครับพวก ตาจางงาม หอยนั้นเป็นหน่วยแล้วครับหอยเราเก็บไว้แล้วผมมาซ่าผมบ่เห็นหน่วย แถวนี้ก็จะเป็นขนุนหรือว่าหมากมี่แหละครับนี่พวก เขาจัดสวนเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นแปลงเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นหมากขนุนทั้งแถบเลยครับ แถบยาวทั้งแถบ แล้วมาทั้งนี้ก็จะเป็นหมากม่วง ต้นทุเรียนต้นนี้ก็ยังพี่น้องครับเนี่ยเบิ่งทุเรียนยังอยู่ แถวนี้ยังต้นหนึ่ง แต่ว่าแถวนี้สิเป็นหมากม่วง พันธุ์นี้ยังล่ะพี่น้องผมลืมถามเพิ่นมาครับสีม่วง สีแดงม่วงเบิดเลยครับเนี่ย เขามักหมากม่วงพันธุ์แฟนซีเป็นสี นี่ครับเบิ่งเอา นี่ทั้งนี้ก็สีเดียวกันเบิด อาจจะเป็นพันธุ์เดียวกันเบิดเลยครับเนี่ยสีเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวผมสิไปถ่ายหน่วยมันใกล้ๆครับพี่น้องท่านผู้ชมรู้จัก อันนี้แปลกๆที่ผมก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเราบอกอยู่ละปีที่แล้วผมจำบ่ได้ เนี่ยครับพันธุ์อย่างพี่น้อง หน่วยคือจังของเล่นเนี่ยครับเบิ่งหน่วยม่วงเรา หน่วยสีอย่างบู โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเลยฝ่า <laughs> คือจังม่วงแต้มสีเนี่ยครับ <laughs> เดี๋ยวออกไปที่ไปทำ เราให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกครับว่าเราพันธุ์อย่างเรา <laughs> นี่พันธุ์นี่บ่ต้องห่อด้วยครับสีงามงาม แต่ว่ารสชาติก็จักสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิไปสอบถามเราดอกพี่น้อง หน่วยดิบมันเขียวอยู่คือครับหน่วยดิบมันนะ พอใหญ่ขึ้นมามันก็เริ่มออกแดงๆให้เป็นทั้งแถวครับบัดนี้อีกแถวนึงก็คือเป็นบะม่วงคือเก่าครับนี่ แต่ว่าเป็นบะม่วงอันนี้ได้ห่อนี่รู้สึกว่าจะเป็นน้ำดอกไม้แล้วครับ เป็นพันน้ำดอกไม้จากย่างละพี่น้อง นี่ครับเป็นการชายเดียวเจ้าของสวนเพิ่นอยู่ทางนอก เขาก็จะมีแนวดักแมลงมีหอ น้ำดอกไม้กับทั้งแถวคือกันครับนี่ ทั้งแถวทั้งแถว ว่าครับ เขาเน้นเป็นสวนผลไม้ผสมผสานด้วยครับวันศุกร์ฟาร์มเนี่ย ทั้งพูดกับมีหมากฝรั่งหรือว่าหมากสีดาเด้พี่น้องหมากส้มโอก็มีเป็นหน่วยแล้ว นี่ครับแถวนี้ก็ยัง แถวนี้ต้นทุเรียนยัง2ต้นครับนี่เบิ่งเอาพี่น้อง แล้วก็เป็นมะม่วงสายพันธุ์สีแหล่ๆอีกแล้ว สีม่วงๆนะครับมะม่วงพันธุ์เอียงบัว เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งต้นนี้ต้นนี้ก็งามนี่ครับบัว แต่ว่าต้นนี้ใบล้น นี่ครับแถวนี้ยังอีกต้นใหญ่เลยต้นหนึ่งบัวงามงาม ไปครับไปเบิ่ง สวนผลไม้ผสมผสานนะครับแต่ว่าก็ อยากมาเบิ่งเป็นทุเรียนล่ะครับแต่ก็ยังหลายต้นของเราอยู่ เขาสิมาจอบเบิ่งเป็นดอกบ่ เราบ่ทันให้มันเป็นดอกครับ แต่ว่าปีหน้าผมคิดว่าจะได้เห็นดอกอยู่ดอกพี่น้อง นี่ครับ ยามนี่ก็เป็นมะม่วงทั้งหลายของเราละ ว้าวต้นทุเรียนต้นนี้ไหมครับ ต้นใหญ่เราเด้ครับนี่แต่ว่าเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งครับสังเกตเบิ่งอะ งามๆครับ ถามที่เบิ่งมายัง10 กว่าต้นพุ่นละครับของเราได้รุ่นอยู่ครับนี่พอมันใหญ่แล้ว ต้นมันใหญ่ กว่า หน่วยมันเป็นหน่วยมันก็จะเป็นดอกเป็นหน่วยได้แล้วครับนี่ แต่ว่าเราบ่ทันได้ตัดแต่งกิ่งครับมันเลยเป็นอุ้มคึม นี่ก็เป็นมะม่วงสายพันธุ์อีก มันพันธุ์เดียวกับวังขันบ่เนี่ยพี่น้อง โอ้ยมันหน่วยใหญ่แต่น้องม่วงพันธุ์อย่างน้อยนี่เนาะ ไม่รู้จักซื้อหรอกพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหมากมี่หมากขนุนอีก อันนั้นถ้าเบิ้งด้วยสายตาจะเป็นหมากละมุดได้ครับ จะว่าพันธุ์เอียงบัว ผมก็ท้ายหลายสวนเนาะผมก็จำบ่ได้เนาะพี่น้องซื้อพันธุ์เพิ่นก็ได้ เพิ่นบอกอยู่ก็จำบ่ได้ครับ ผู้ใดร้องไล่เบิ้งคลิปแรกๆเด้อครับที่ผมมา สวนวันศุกร์ฟาร์มเนี่ยทั้งนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำครับที่เราเอาไว้ถ้าพักน้ำครับ เพราะว่าเราใส่ระบบโซลาร์เซลล์พักน้ำไว้ในสระ แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอย่างมีเถียงน้ำมีห้องพักอย่างดีพุ่นละครับหม่องนอนเว้น เปลี่ยนบรรยากาศในการมา นอนเว้นมาเบิ่งสวนเนาะพี่น้อง คูสาเราก็จะปลูกมังนาวปลูกพืชผักสวนครัว อย่างอันข้างผักต่างๆที่ผมเคยลงไปแล้วครับ แต่ว่านี่ผมก็สิมาถ่ายแต่สวนผลไม้ นี่ครับทั้งนี้ก็เป็นหมักม่วงอีกแล้วเด้ครับนี่ สายพันธุ์แหล่ๆสายพันธุ์แหล่พันธุ์ใหญ่ๆครับหมักม่วงเราอะ จ้าว่าพันธุ์อีหยัง หน่วยก็ย้ายใหญ่ นี่ครับเบิ่งเอา มันนี่ก็พังนี่ก็เป็นหมากมี่ไก่ผลผลิตแล้วครับ หมากมี่หรือว่าขนุนเนี่ยครับเบิ่งเอาพี่น้อง กว่าหน่วยใหญ่ใหญ่ แต่ว่าทั้งพุ่นเป็นฝรั่งก็ไว้แล้วแต่หมักสมโอเต็มอยู่ครับหมักสมโอแล้วอ่ะ นี่แต่พันธุ์ดีๆทั้งนั้นแหละครับเพิ่นสรรหามาปลูกสวนเนี่ยพี่น้องผมเบิ้ง เดี๋ยวพ่อหมักม่วงหน่วยนี่อีกแล้วหน่วยบักใหญ่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งไหม มันพันธุ์อย่างพี่น้องหมักม่วงพันธุ์อย่างเดียว ว่าครับ หน่วยใหญ่ๆแล้วก็บ่ได้ห่อพร้อมเด้ครับ โรคแมงคือที่บ่เจาะคือใดก็บ่รู้ ว่าเบิ้งพี่น้อง เป็นสวนผลไม้ขนาดใหญ่ครับ เนื้อที่10 กว่าไร่พุ่นละครับผมจำได้ปีนั้นนะ เคยสอบถามเพิ่นนะ ผลครับเบิ้งน้ำดอกไม้หน่วยนั่นดูครับหน่วยบักงามเลย น้ำดอกไม้สีทอง สวนผลไม้ผสมผสานวันศุกร์ฟาร์มครับ นี่ก็เป็นคลิปการอัปเดตด้วยพี่น้องนี่ข้างป่าเราก็สิปลูกเป็นมะพร้าว ครับต้นไม้เศรษฐกิจเราเป็นไม้ยางไม้เอียงล่ะครับพี่น้อง มาอัปเดตเบิ้งมาให้พี่น้องเบิ้งสวนหมากทุเรียน ว่ามันยังบอหมากทุเรียนเราอ่ะ เท่ก็ยังหลายต้นอยู่หรอกพี่น้องได้รุ่นอยู่ นี่ครับขึ้นมาถึงนี่เดี๋ยวกับทางออกอยู่ทางพูน เพิ่นตัดหญ้าอยู่มันอยากไล่ผมก็เลยบ่เข้าไปครับ นี่เป็นหมากละมุด หมากละมุดนี่ว่าท่านเห็นหน่วยครับหรือมันเป็นหน่วยย้ำใดบ่พี่น้อง ทางนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัว แต่ผักก็เริ่มไว้แล้วล่ะครับแล้วเน้นปลูกกินเองพี่น้องครับนี่ เอาคลิปนี้กันให้ชมสวนเป็นแรงบันดาลใจครับมาอัปเดตทุเรียนให้พี่น้องเบิ้งครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ